หน่อยจะลงเว็บไปขาย
กดตรงไหนพี่
มันถ่ายแล้ว
พี่กดตรงไหนอะ
มันถ่ายแล้ว มันถ่ายอยู่แล้ว
อ๋อ
มันเป็นวิดีโอไง ไม่ชัดมั้งชัดไหม
เป็นแบบทางนี้เลย
พี่เรากดซูมกดตรงไหนเนี่ย
เดินเข้าไปใกล้ๆได้ไหมซูมมันไม่ชัดหรอมันกล้องวิดีโอ
เดิน
เหมือนกระเป๋า
ดูแรงเลยไม่
พี่นี่ก็จะพาไปว่ายแม่น้ำ
มันใช้น้ำมันเหรอพี่
ไม่หรอกแค่ทาน
ใช้ถ่านใช้ก๊าซและก๊าซมีเทลเอาไง
เราไปเติม
ไปเติมมา
ขายด้วยนะตัวละ 1,100แล้วน้องสนใจมาดูในเว็บโอนะครับ
เว็บอะ
1,100 บาท บังคับไร้สาย
นี่ซื้อในเว็บเหรอ1,100ก็
ติดต่อก็ 0895318721 นะครับ
เนี่ยถ้ามีลูกมีหลานก็น่าซื้อแล้ว ในหลังนี้พันกว่าบาท
ซื้อครั้งแรกเติมการ์ดให้ฟรีนะครับ
ก๊าซไปฟรี ก๊าซใช้
เข้าไปดูใกล้
แล้วกล้องแล้วเรา
มีโปรโมชั่น
ไปทางไหนวะ
เนี่ย
บังคับยากน่าดูเหมือนกัน
ลมไม่มีไม่ไหว
สู้ลมไม่ไหว หยุด เอาละดูใกล้ๆนะครับ
มีครับ
เอามาขายในเว็บอะครับตัวละ1,100ครับพี่
ทำเองหรือว่าอะไรพี่
ทำเองก็รวยสิน้องเอ้ย
โอ้มีสะบัดหางด้วย
บังคับไม่ยากนะครับง่ายๆน้องสนใจก็ 0895318721 นะครับตัวละ 1,100 เติมแก๊สให้ฟรีครั้งแรก
ทำน้องทำน้อง
เอาละนะโอเคสั่งซื้อในเว็บนะครับ
โอเคนะพี่